สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกันในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดช่วงสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน วันนี้ลีกหลักๆยังอยู่ครบนะครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่สองทุ่มมีคู่ไบรตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
ผลงานต่างกันนะครับไบรตันของแกรมพอตเตอร์เริ่มต้นได้ดีสี่นัดไม่แพ้เลยนะครับก็เกาะอยู่กลุ่มหัวตารางเพิ่งจะมาสะดุดนัดล่าสุดแพ้ฟูแล่มโดนฟูแล่มเฉือนไปสองต่อหนึ่งส่วนเลสเตอร์ของเบรนดอนโรเจอร์สผลงานไม่ดีเลยนะครับนัดแรกเริ่มต้นนี้น่าจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นำ สองศูนย์ สุดท้ายแล้วเสมอแล้วก็เป็นคะแนนเดียวที่เลสเตอร์ทำได้ในรอบห้านัดของต้นฤดูกาลนะครับที่เหลืออีกสี่นัดแพ้หมดเลยนะครับแพ้อาร์เซนอลแพ้เซาท์แฮมป์ตันแพ้เชลซีล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เล่นดีแต่ว่าไม่มีแต้มครับโดนแมนยูไนเต็ดบุกมาเฉือนหนึ่งต่อศูนย์ทำให้เก้าอี้ร้อนสุดๆเวลานี้ผู้จัดการทีมเบรนดอนโรเจอร์สนะครับเต็งหนึ่งที่จะถูกปลดต้องดูว่าวันแข่งวันอาทิตย์นี่อาจจะไม่ได้คุมทีมแล้วหรือเปล่านะครับส่วนแกรมพอตเตอร์ก่อนหน้าที่จะสะดุดแพ้ฟูลแลมนี่มีชนะในลีกสองนัดติดชนะเวสต์แฮมแล้วก็ชนะลีดส์กลางสัปดาห์ในฟุตบอลถ้วยยังเอาชนะ Forest Green Rovers ได้ด้วยนะครับเลสเตอร์ของโรเจอร์สดีหน่อยตรงที่ว่าผ่านเข้ารอบคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพโดยการดวลจุดโทษชนะสต็อกพอร์ตแต่ว่าเมื่อเจอกันฤดูกาลที่แล้วในลีกสองนัดนี่เป็นฝั่งของไบรตันทำผลงานได้ดีกว่าชนะ สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง มีในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพเท่านั้นที่เลสเตอร์ผ่านเข้ารอบไปได้โดยการดวลจุดโทษเอาชนะนะครับไบรตันผู้เล่นที่เจ็บก็ยังมีทั้งโมเจอร์รวมทั้งอดัมลาลาน่าขณะที่เลสเตอร์ไม่ได้เสริมผู้เล่นนะครับแต่ว่าก็ขาดตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลคือแคสเปอร์ชไมเคิลแล้วก็ยังมาถูกเชลซีซื้อโฟฟาน่ากองหลังไปอีกด้วยนะครับยังมีผู้เล่นที่เจ็บคือเบอร์ทรานแล้วก็เปเรราแต่นัดที่แล้วก็ถือว่าทีมทำผลงานได้ดีนะครับกดดันมายูไนเต็ดได้เป็นระยะระยะแต่ว่าความเด็ดขาดไม่พอนะครับโอกาสทำประตูนั้นมีไม่มากทางเจ้าถิ่นไบรตันแนวรุกจะมีทรอสซากับเวลเบกนะครับแต่ว่าที่โดดเด่นคือแดนกลางทั้งปาสคาลโกรสนักเตะเยอรมันที่ทำไปแล้วสามประตูแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นักเตะอาร์เจนตินทำไปสองประตูนี่เป็นจุดแข็งของ ไบรตันเลยนะครับส่วนเลสเตอร์วาร์ดี้ห้านัดยังทำประตูไม่ได้แนวรุกนี่ยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับทั้งเยนาโชที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ดาก้าก็มักจะเป็นตัวสำรองจริงๆสามประสานนั้นก็มาครบแล้วนะครับทั้งแมดิสันทีลิมันส์แล้วก็บาร์นส์แต่ว่าไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับอีกคนหนึ่งคือชูสบิริฮอลนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่มาตรฐานไม่ค่อยคงเส้นคงวาอย่างนัดก่อนกับแมนยูก็ดูจะแผ่วๆไปแต่ก็ยังทำไปได้หนึ่งประตูตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับมองไปที่ไบรตันแข็งแกร่งครับเวลาเล่นในถิ่นน่าจะแก้ตัวจากนัดก่อนที่แพ้ฟูลแลมนะครับส่วนเลสเตอร์ยังต้องรอชัยชนะนัดแรกต่อไปของฤดูกาลนี้นะครับมองไปที่ไบรตันมีหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับและถ้าพูดถึงฟอร์มเวลานี้ที่แตกต่างกันต้องสามคะแนนครับหนึ่งประตูก็น่าจะสร้างความพอใจได้สำหรับไบรตันที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้คว้าสามคะแนนครับ
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งแข่งสี่ทุ่มครึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็ว่าได้เพราะว่าสองทีมท็อปห้าเจอกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จบนัดกลางสัปดาห์ขึ้นมาอยู่อันดับห้ามีเก้าคะแนนส่วนผู้มาเยือนเป็นจ่าฝูงอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวในเวลานี้ที่ชนะรวดห้านัดสถิติงดงามนะครับผลงานงดงามมากทีมของอาร์เตต้ามีสิบห้าคะแนนเต็มโดยเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะชนิดที่ทำประตูกันสนุกเลยนะครับแมนยูเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนชนะสามต่อสองอาร์เซนอลเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะได้สามต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นสองทีมบิ๊กซิกเจอกันนะครับผลงานของแมนยูเริ่มต้นไม่ดีสองนัดนี่แพ้ครับแล้วก็แพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแพ้เบรนท์ฟอร์ดแพ้นัดแรกต่อไบรตันนะครับแล้วก็มาแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปเยือนนี่โดนถลุงทั้งสี่ต่อศูนย์เลยแต่หลังจากนั้นสามนัดเอริกเทนฮากทำทีมได้ดีขึ้นกล้าที่จะ drop แม็กควายโรนัลโดนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในศึกแดงเดือดสองต่อหนึ่งหลังจากนั้นได้คาเซมิโร่มาก็ยังไม่ได้ส่งเป็นตัวหลักตัวจริงก็ชนะเซาแธมป์ตันและล่าสุดกลางสัปดาห์บุกไปเฉือนเลสเตอร์หนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยของซานโช ส่วนอาร์เซนอลผลงานงดงามมากชนะทั้งห้านัดและแต่ละนัดทำประตูได้ไม่ต่ำกว่าสองลูกเริ่มจากชนะคริสตัลพาเลสชนะเลสเตอร์ชนะพาเลส สองศูนย์ เลสเตอร์นี่ สี่สอง ชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ล่าสุดชนะแอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง นะครับก็สิบห้าคะแนนเต็มๆลุ้นแชมป์เต็มตัวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทีมของอาร์เตต้าถือว่าลงตัวมากแมนยูนัดล่าสุดนี่ใช้แรชฟอร์ดเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็มีเอเลนกากับซันโชที่ทำไปแล้วสองประตูขณะที่กองหลังนั้นใช้วารานกับมาร์ติเนสยังไม่มีแม็กควายนะครับแล้วก็โรนัลโดก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่ส่วนอาร์เซนอลทีมที่ว่าลงตัวที่สุดเวลานี้คือมีแนวรุกที่เป็นมิติใหม่คือกับเบรียลเจซุสประสานงานกับมาร์ติเนลลี่นะครับเอ็นเคเทียก็มีโอกาสบ้างในการเป็นตัวสำรองตรงกลางก็มีโอเดกาดปาเตชาก้าซินเชนโกยังเจ็บอยู่นะครับด้านทางขวานั้นจะเป็นซาก้าก็ถือว่ายอดเยี่ยมโดยเฉพาะเซนเตอร์ฮาฟนะครับได้ซาลิบามายืนคู่กับกาเบรียลแล้วก็ทมิยสึก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ใช้เบนไวท์เป็นแบ็คขวาก็เกมเจอกันเมื่อไหร่นี้สนุกเมื่อนั้นเพราะทำประตูฤดูกาลที่แล้วสองนัดรวมกันถึงเก้าลูกนะครับอาร์เซนอลอยู่ในช่วงขาขึ้นแต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็กำลังกลับมานะครับเรียกความมั่นใจชนะต่อเนื่องมาสามนัดเลยแล้วนัดต่อไปช่วงกลางสัปดาห์ก็จะเล่นยูโรปาลีกเจอกับเรอัลโซซิดัดด้วยส่วนอาร์เซนอลจะเล่นทัวร์ยุโรปเหมือนกันไปเยือน เอฟ ซี ซูริกนะครับก็ยังมองไปที่เกมน่าจะสูสีครับแมนยูอาจจะเล่นเหนียวแน่นรัดกุมกับเกมที่วูบวาบของอาร์เซนอลแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ตามสุดท้ายแล้วแม่ดูแล้วมีโอกาสแบ่งแต้มสูง นะครับมีโอกาสเสมอเสมอแบบมีประตูนะครับแมนยูอาจจะความเฉียบคมไม่เท่ากับทางฝั่งของอาร์เซนอลแต่ว่าแนวรับดูลงตัวขึ้นนะครับทั้งมาร์ติเนสแล้วก็วารานทั้งมาเลเซียนะครับลืมทั้งดาโลทางขวาก็ลงตัวเบียดลุกชอกับวานบิสซาก้าไปได้เลยมองไปที่เสมอแต่ว่าถ้าบังคับให้เลือกทีมชนะมองไปที่อยู่ในช่วงขาขึ้นของทีมเยือนอาร์เซนอลมีโอกาสบุกมาเฉือนด้วยผลต่างหนึ่งประตูเป็นสองคู่ในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดประจำวันอาทิตย์กลับมาพบกันใหม่ในช่วงกลางสัปดาห์ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ